ทุกคนครับ ผมคิดว่าผมน่าจะชอบเล่นเกมกาชา 2020 หนึ่งในปีที่มีเกม JRPG ที่ผมรักที่สุดอย่าง Persona 5 Royal หรือถ้าคุณไม่ชอบเกม RPG สไตล์อนิเมะ คุณก็ยังมี Final Fantasy VII Remake ให้เล่น ถือเป็นปีที่แฮปปี้สำหรับสาย JRPG อย่างผมมาก แต่จู่ๆก็มีคลื่นลูกใหญ่ที่ทำให้ทั้งวงการเกมต้องตะลึงกับเกมอย่าง Genshin Impact บอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ เพราะงั้นผมก็คงจะพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าตัวเกมมันเป็นยังไงและมีคุณภาพขนาดไหน แต่สิ่งที่ผมพูดได้แน่ๆคือความยิ่งใหญ่ของมันที่ทำให้เราถึงยุคแห่งเกมกาชาในปัจจุบันครับ เพราะงั้นแล้วผมจะขอขึ้น disclaimer ไว้ก่อนละกัน ว่าทั้งหมดที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นและประสบการณ์จากชายโตเต็มวัยคนหนึ่งเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไป ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน เพราะงั้นแล้วก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ เมื่อเข้าใจกันแล้วเนี่ย งั้นเราไปกันต่อ อย่างที่ผมได้บอกไปว่า Genshin เนี่ยคือเกมที่ได้สร้างและได้เปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในวงการเกมกาชาไป ถึงหลายคนจะชอบหรือรักเกมนี้ขนาดไหนเนี่ย แต่ไม่ใช่กับผมในเวลานั้นครับ ซึ่งผมไม่ใช่ว่าผมแค่ไม่เล่นเกมนี้นะ แต่ผมไม่ชอบและไม่อยากที่จะเล่นเกมนี้ด้วยซ้ำ เหตุผลก็ง่ายๆครับ คือผมมองว่ามันก็เป็นแค่เกมก๊อป Zelda Breath of the Wild แค่นั้นเลยอะแล้วก็ยัดระบบหิวเงินต่างๆเข้ามาในเกม บอกตามตรงว่าผมในตอนนั้นคือไม่ชอบมากๆ ด้วยความคิดที่ว่าแล้วถ้าผมไม่มีตัวละครในตู้ล่ะ เกมมันจะสนุกได้ยังไง แบบสนุกแบบเต็มที่อะนะ ผมก็เลยไม่เล่นครับ แค่นั้นเลยจริงๆ ยอมรับเลยว่ามุมมองผมในตอนนี้ที่คิดกับตัวเองในตอนนั้นก็คงจะแบบเอาจริงดิ ไม่เคยเล่นหรือรู้เรื่องระบบกาชาแม้แต่นิดเดียว แต่กลับมองว่าเป็นแค่เกมขยะนะ แต่หลังจากนั้นได้ 2 ปีเนี่ย ความคิดเหล่านั้นของผมก็หายไปครับ เกมกาชาเกมแรกในชีวิตของผมกับ Blue Archive ทำไมกันล่ะ ทำไมผมถึงเลือกเล่นเกมนี้ ทั้งๆที่ระบบเกมโดยรวมเนี่ย มันพื้นฐานพื้นฐานเมื่อเทียบกับเกมโลกเปิดอย่าง Genshin Impact เหตุผลที่ผมเลือกก็ง่ายๆครับ คือผมชอบตัวละครกับธีมเกม ธีมโรงเรียนและสถาบันต่างๆ ที่มีสาวน้อยถือปืนไล่ยิงกัน คือมันครบสูตรเกมเด็กผู้ชายเลยเอาเข้าจริง ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบธีมแบบล้ำๆอนาคตอันใกล้ ไม่ก็dark ๆไปเลยมากกว่า ซึ่ง BA ก็มีธีมที่ผมชอบพอดี แถมมีเอกลักษณ์ด้านตัวละครค่อนข้างสูง รวมถึงในด้านเนื้อเรื่องด้วยนะ ซึ่งเนี่ยแหละคือจุดที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้ครับ เอาแบบย่อๆแล้วกัน เราจะได้รับบทเป็นเซนเซหรือคุณครูที่ได้เดินทางมายังเมืองแห่งการศึกษาคิวทอสเพื่อช่วยเหล่านักเรียนแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเมือง ตามคำแนะนำของประธานนักเรียนที่ได้หายตัวไปนั่นเอง ตัวเกมจะเป็นเกมแนววางแผนในการใช้ skill ต่างๆของตัวละคร รวมไปถึงการจัดทีมที่จะมีระบบกระสุนและเกราะที่ต่างสีต่างประเภทกัน เปรียบได้กับระบบธาตุในเกมอื่นๆ คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วมันสนุกไหมสำหรับผม แน่นอนครับว่าสนุก สนุกแบบเกินคาดเลยล่ะ ทั้งการจัดทีม การตีบอส การเคลียร์ด่านหรือกิจกรรมต่างๆ ทุกอย่างที่ผมว่าคือมันสนุกหมดเลย สนุกแบบเรียบง่าย แต่ก็ใส่ใจในรายละเอียดแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน โดยเฉพาะตัวละครที่มีเอกลักษณ์และเพลงประกอบที่ติดหูสุดๆ สำหรับผมนี่คือเกมกาชาที่มี Quality of Life ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมา ถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะเข้าใจดีว่าผมหมายถึงอะไรอะนะ ในเรื่องความดีของ Quality of Life แน่นอนว่ามันรวมไปถึงระบบกาชาด้วย ผมจะไม่พูดถึงเรทของตัวละครหน้าตู้แล้วกัน เพราะมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันหมดทุกเกมเลย เกมนี้มีการันตีที่ 200 โรล ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 200 โรล ตอนแรกที่ผมได้รู้เนี่ยคือผมโคตรตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่พอผมได้เล่นเกมนี้ไปสักพักหนึ่งผมก็ได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้เยอะ และทำไมมันถึงเป็นมิตร เมื่อเราเปิดครบ 200 โลเนี่ย เราจะสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากจะได้ในตู้ที่มีให้เปิดทั้งหมดในเวลานั้นนะ โดยที่เกมนี้เนี่ยมันจะมีแค่การการันตี 200 โลเท่านั้นนะ ไม่มี 100 โลแล้วหลุด 50-50 ไม่มี อยากได้ต้อง 200 โลเท่านั้น ซึ่งการจะการันตี 1 รอบเนี่ยจะต้องใช้เพชรทั้งหมด 24,000 เพชร ซึ่งถือว่าเยอะเอาเรื่องเลย แต่สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของระบบนี้ก็คือเรื่องของเวลาและตัว Limited ครับ ตัวละครในเกมนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ตัว limit ครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวละครที่ไม่ใช่ limit หรือก็คือตัวละครถาวรเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเปิดตู้ตัวที่มันไม่ใช่ limit เลยก็ได้ เพราะตัวถาวรเมื่ออัปเดตเข้าเกมเนี่ย ก็จะลงไปอยู่ในตู้ถาวรและไปรวมอยู่ในตู้ตัวละคร limited ทันที ทำให้เราสามารถข้ามตัวละครถาวรได้ทั้งหมด เพื่อไปลุ้นให้มันออกหรือหลุด rate ได้ในตู้ limited ในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งระยะห่างของตู้ตัวละคร limited ใหม่ๆและเก่าเนี่ยค่อนข้างห่างกันพอสมควร ทำให้เราสามารถเก็บเพชรไว้เปิดตัว limit ได้ค่อนข้างง่าย ถ้าคุณไม่แพ้ต่อตัวละครถาวรไปก่อนนะ ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือ คุณสามารถมีตัวละคร limit หรือถาวรได้แทบทั้งเกม โดยที่ไม่ต้องเติมเลยสักบาท และก็แทบจะไม่ต้องพลาดตัวละคร limit ที่คุณอยากได้เสมอไป แต่ระบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเรื่องของผู้เล่นใหม่ ที่จะต้องลำบากกับการหาตัวละครใช้ในช่วงต้นเกมพอสมควร เพราะคอนเทนต์หลักของเกมอย่าง raid boss เนี่ย มันมักจะมีนักเรียนเฉพาะทางของ raid นั้นๆเป็นปกติ อีกอย่างหนึ่งคือ ID ผมเนี่ยที่เล่นมาแล้วประมาณ 4 ปี มีตัวละครให้ใช้เยอะพอสมควร รวมถึงตัวละคร Festival ครบทุกตัว เสริมให้นิดนึง ตัวละคร Festival คือตัวละคร limit ประจำปีที่ 1 ปีจะมาประมาณ 2 ครั้งเท่านั้น แถมตัวละคร Festival เก่าๆที่เคยมาให้เปิดแล้วเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีตู้ rerun เป็นของตัวเองเท่าไหร่ เหมือนกับตัว limit ปกติธรรมดาทั่วไป ทำให้เราต้องไปหวังให้มันออกในตู้ Festival ของตัวละครอื่นๆแทน ความลำบากในช่วงแรกที่ผมเคยเล่นและจำได้เนี่ย มันลำบากและต้องใช้เวลานานมาก มากที่สุดในเกมกาชาที่ผมเล่นมาเลยอะ กว่าจะได้จัดทีมตี raid boss ได้แบบตามใจที่ต้องการ เพื่อเอาของรางวัลให้เยอะที่สุด มันใช้เวลานานพอสมควร แล้วทำไมผมถึงยังเล่นอยู่อีกล่ะ นั่นก็เพราะสิ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นครับ นั่นคือ Quality of Life ของเกมนี้ที่ดีมาก คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟาร์มอุปกรณ์สวมใส่หงิกๆ ตีมอนหน้าเดิมๆ หรือกด auto แล้วก็รอจนกว่ามันจะเสร็จ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ได้อุปกรณ์สวมใส่ที่มี stat สุดแสนจะมีประโยชน์มา เกมนี้เพียงแค่เราเคลียร์ด่านให้ได้ 3 ดาวรอบเดียวเนี่ย หลังจากนั้นเราจะสามารถใช้ระบบที่เรียกว่าเคลียร์ทันทีกี่รอบก็ได้ ตามเท่าที่เราจะใช้พลังงานนั่นเอง ไม่มีสุ่ม stat ให้ปวดหัว มีแค่หาของมาให้ครบก็พอ ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยไม่ได้ใช้ได้แค่การฟาร์มหาของอะไรงี้นะ มันใช้ได้กับกิจกรรมหรือการของแบบอัพตัวละครเนี่ย คือมันใช้ได้หมดเลย เรียกได้ว่าสบายสุดๆ นี่แหละเกมกาชาเกมแรกของผม และก็เป็นหนึ่งในเกมกาชาที่ผมมองว่ามี Quality of Life ดีที่สุดด้วยเช่นกัน ผมดีใจนะที่ผมได้เลือกเกมนี้มาเป็นเกมกาชาเกมแรกในชีวิตผม เกมที่ทำให้ผมได้เข้าใจถึงการออกแบบตัวละครที่ดีในเกมแนวนี้ และเข้าใจถึงระบบกาชาที่ไม่ต้องเติมก็แฮปปี้ได้ มันเป็นเกมที่ผมคงจะไม่เลิกเล่นไปง่ายๆแน่ๆครับ เมื่อเทียบกับเกมกาชาถัดๆไปนะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นเกมอะไร ถ้ามันมีเรื่องให้ผมพูด ผมก็อาจจะทำเป็นคลิปแยกเดี่ยวๆเหมือนอันนี้แล้วกัน แต่ถ้ามันมีให้ผมพูดน้อย ผมก็อาจจะพูดรวมไปเลย แบบคลิปหนึ่ง2เกมอะไรอย่างนี้ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ